ประวัติโดยย่อหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ เทวดาเดินดิน พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ เดิมท่านเป็นราษฎรบ้านเสาเล้า ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม หลวงตาท่านเคยเป็นทหารเกณฑ์ เคยไปออกรบในสนามรบสงครามเวียดนาม ประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยสังกัดพลกองทหารปืนใหญ่ จังหวัดอุดรธานี และเคยผ่านการฝึกรบพิเศษ ก่อนปลดประจำการ พร้อมเหรียญทหารผ่านศึก ประวัติทางด้านครอบครัวและการอุปสมบท หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ เคยแต่งงานมีบุตรทั้งหมดจำนวนสี่คน หลังสร้างครอบครัวอยู่นานระยะหนึ่ง หลวงตาบุญชื่น ท่านได้ขอครอบครัวเพื่อลาบวช เหตุผลคือ เพราะชอบศึกษาธรรมหลักธรรมคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จึงได้ตัดทางโลกเดินเข้าสู่ทางธรรม ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จึงได้ออกเดินทางเพื่อแสวงบุญ เป็นพระสายป่าธรรมยุทธ์ เดินธุดงค์ไปหลายที่ ท่านได้จำวัดตามป่าเขาลำเนาไพร รวมถึงได้จำพรรษาในถ้ำเตียงสิริขันธ์ บนเทือกเขาภูพาน จังหวัดสกลนคร ต่อเนื่องนานเป็นเวลาสี่ปีนะครับ ต่อมากระทั่งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ได้ตั้งมั่นจาริกธรรม เดินธุดงค์มาจากทางจังหวัดภาคเหนือ โดยได้ตั้งมั่นเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่า กลับมายังวัดที่บ้านเกิด จังหวัดนครพนม ซึ่งในระหว่างการเดินทางก็ได้มีญาติโยมนิมนต์ขึ้นรถ ด้วยความสงสารประกอบกับหลวงปู่สังขารดูชราแล้ว แต่หลวงปู่ไม่ยอมขึ้นรถตามคำนิมนต์ ด้วยเหตุผลกล่าวคือ ท่านต้องการบำเพ็ญเพียรในการแสวงบุญ เดินตามรอยหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงตาบุญชื่นจะไม่ขอขึ้นรถ และจะไม่ขอให้ช่วยขนสัมภาระสิ่งของใดๆทั้งสิ้น หลวงตาบุญชื่น ท่านจะขอรับถวายเพียงน้ำเปล่าจากญาติโยมเท่านั้น จากการที่ได้มีญาติโยมนมัสการสอบถามหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ท่านได้เคยเปิดเผยถึงเส้นทางแห่งชีวิตว่า หลังจากตนสร้างฐานะทางครอบครัว ซึ่งเคยได้แต่งงานกับนางตาลอุ่นเพียรโสม อายุ หกสิบเจ็ด ปี ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี มีลูกด้วยกัน สี่ คน ได้สร้างครอบครัวมาด้วยกันตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี โดยยึดอาชีพทำไร่ทำนา มาจนถึงอายุ หกสิบ ปี จึงได้ตัดสินใจเพื่อขอลาบวช เมื่อปี พ.ศ. สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งโดยทางครอบครัวก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใด เหตุผลเพราะว่าเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ตลอดทั้งอยากปฏิบัติธรรม บำเพ็ญเพียร เดินตามรอยพระเกจิอาจารย์ดังคือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เพราะเชื่อว่าจะเป็นหนทางนำสู่ความสงบสุข ตัดทางโลกเข้าสู่ทางธรรม จึงได้ตัดสินใจเดินจาริกแสวงบุญด้วยการเดินด้วยเท้าเปล่า ในช่วงก่อนเข้าพรรษาประมาณหนึ่งเดือนของทุกๆปี การเดินทางธุดงค์จาริกแสวงบุญของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ท่านจะมุ่งหน้าธุดงค์ไปตามวัดต่างๆที่สำคัญ เพื่อไปกราบนมัสการพระชั้นผู้ใหญ่ รวมถึงการจำพรรษาด้วย ปีแรกหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงราย เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยการเดินทางไปและกลับ เหนืออีสาน หลังจากออกพรรษาท่านจะเดินธุดงค์กลับวัดบ้านเกิดณที่พักสงฆ์ชั่วคราว บริเวณท้ายหมู่บ้านเสาเล้าใหญ่ หมู่สอง ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นที่ลูกหลานและญาติได้ทำไว้ให้ โดยต่อเนื่องทุกๆปี ตลอดระยะเวลา แม้ว่าทางครอบครัวจะเป็นห่วง แต่หลวงตาบุญชื่น ท่านได้สั่งไว้ว่า ตายที่ไหนให้เผาที่นั่น ได้ละสังขารสู่ทางธรรมแล้ว เมื่อหลายปีก่อนท่านได้เดินธุดงค์จำพรรษาในพื้นที่ เทือกเขาภูพาน จังหวัดสกลนครมาต่อเนื่อง สี่ ปี นี่คือประวัติ พอสังเขปของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้า ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สาธุ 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 อนุโมทามิ